สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับเอาใจแฟนๆ Caterpillar ครับ อยู่กับ Cat ตัวใหม่ Cat สามสองศูนย์ ครับ ตัวใหม่ครับ Next Gen สวยๆครับ อุ้ยดู ด้านหลังนี่ทรงเหลี่ยมฝาเหลี่ยมครับหนา แฟนๆน่าจะถูกใจครับ กับไอ้หลงเทอร์โบนะมิตซูบิชิครับฟูโซ อันนี้ก็รถในตำนานเหมือนกันครับ สิบ speed รุ่นนี้ผมเคยขับมาแล้วครับ ลีลาผิวไหวครับ สวยงามครับ Next Gen ครับนะ รายละเอียดนี้เยอะมากครับ เป็นระบบโอ้หลายอย่างครับอัจฉริยะหลายอย่างเลย ต้อง ไปดูสเปคใหม่ครับ เดี๋ยวให้มาดูการทำงานนะครับ อ๋อสวยๆครับ เรื่องสเปคไม่ว่ากัน เคยไปตอนที่เขาเปิดตัวนะครับที่ แคทครับเมโทรโคราชครับโอ้ใหญ่จริงๆครับ สามสองศูนย์ครับเนี่ย เป็นรุ่นใหม่ครับ ล่าสุดเลย เพิ่งจะเห็นครับมา สองสาม ปีนี้เริ่มเยอะครับ เริ่มเยอะ เฉพาะบ่อนี้ก็มีประมาณสามคันครับ นะ ที่ทำงานครับมีอยู่ประมาณสามคันแถวนี้ครับ เราไปดูใกล้ๆนะครับเนาะมา เสียดายครับมันมืดๆครับ ไม่เป็นไรมันมืดๆ อยากให้ดู เป็นคลิปแบบสั้นๆครับนำมาฝากเนาะ เอาใจแฟนๆ Caterpillar ครับ สัญชาติอเมริกาครับนี่รถขุดเมือง รุงแซมครับ มีบ่อนี้ก็เยอะนะ หลายค่ายหลายยี่ห้อครับ คันใหม่ๆก็มี ตัวไปแล้ว อ่าให้ดูหกล้อคันนี้นะ สักรอบครับก่อนกลับนะครับ เหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับโอ้เสียดายครับมันมืดๆเนาะ location ไม่ได้เท่าไหร่นะ แต่รถสวยสะใจครับ <laughs> มุมใหญ่ๆครับ นะเดี๋ยวลาไปพร้อมกับคันนี้เลยครับ ผมว่าไม่กี่ตาก็เต็มนะครับ มุมกี่ใหญ่ขนาดนี้ เอาลองแบบสูงๆหน่อยๆครับความสูงแค่สิบเมตรเอง ประมาณนี้ โอเคนะครับผมลาไปก่อนครับ อู้ อ่ะลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ